ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ เพื่อนๆ ผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็ ชื่อช่องว่าจิปาถะ CHANNEL ครับ ก็คือมีอะไรก็จะทำลงนะครับ ให้เพื่อนๆ พี่ๆ ได้ เป็นแนวทางนะครับ บางที ผม เหมือนกับว่าเวลาเรา เราไปแบบ จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ กิจกรรมแล้วเราไม่รู้แนวทางนะครับ แล้วเรา ต้องการที่จะ หาแนวทางในการทำกิจกรรมนั้นๆครับ ก็คือก็จะต้องไปค้นหาตาม YouTube ตาม Google นะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้ข้อมูลที่ ตรงตามที่เราต้องการครับ ส่วนวันนี้ ผมจะเอาอะไรมาให้ดูก็คือ ปกติผมชอบตกปลาครับ ก็คือตกปลา ก็จะเป็นตกหน้าดินตกสปิว ชิงหลิว ตกเหยื่อปลอม ก็วันนี้ก็พอดีเหยื่อปลอม คันเหยื่อปลอมของผมครับ มัน อ่า tip top ก็คือปลายคันนะครับ มันจะเป็น มันเสื่อมสภาพ แล้วก็ทำให้ สาย พี อี ครับ สาย พี อี ของผมมันขาดบ่อย จนผมต้องเสียเหยื่อปลอม สองสาม ครั้งแล้วครับ ก็คือเสียแล้วก็ซื้อมาใหม่ เพราะเราคิดว่าเป็นที่สาย พี อี ว่ามันเก่า ครับ พอซื้อมาใหม่ สายซื้อสาย พี อี มาใหม่ แล้วก็ซื้อเหยื่อมาใหม่ เพราะเหยื่อมันหายไป ก็ตีไปได้สักพัก มันก็ขาดหายไปอีก ผมก็เลยลองมาสังเกตที่ ปลายคันเบ็ด ก็คือตรงจุดที่สาย พี อี มันลอด ไปก็คือเขาเรียกว่า tip top ครับ ลูกยาง ไม่ใช่ มันก็ไม่ถึงกับ มันจะเป็นแบบเหมือนพวกไฟเบอร์หรืออะไรที่มันแข็งๆนะครับ ที่กัน ไม่ให้สาย พี อี มันเกิดการขาดหรือว่าเสียหายได้ครับ ตรงปลายคัน มันหายไปครับ เหลือแต่ โลหะครับ ก็เหลือแต่ห่วงที่เป็นคมๆครับ มันก็เลยทำให้ สาย พี อี ของผมมันขาดบ่อย ครับ วันนี้ผมก็เลย พอ พอดีไปหาใน YouTube ไปหาดูก็ ก็มีวิธีการเปลี่ยน มีวิธีการเปลี่ยน มีวิธีการ ดูแลรักษา มีวิธีการทำยังไงให้มัน ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะ แต่ว่าผมอยากทราบว่า ผมจะต้องซื้ออะไรมาทำ ครับ เพราะฉะนั้น ผมก็จะมีแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆครับ เผื่อใครที่แบบเป็นเหมือนผมนี่ครับ <coughs> ผมถอดออกแล้วครับ นี่คือปลายคันเบ็ด ที่เห็นนี่คือผมเคยซ่อมมาแล้วครับ พอดีมันหัก ส่วนวิธีการซ่อมแบบนี้ เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปถัดไปถ้าใครสนใจครับ ซ่อมแบบนี้ผมใช้มาสองปีครับไม่เป็นไร แต่ว่าสาระสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ปลายคันปกติมันก็จะมี เป็นห่วงครับ เขาเรียกว่า tip top เป็นสุดปลาย สำหรับที่จะปล่อยเหยื่อปล่อยสาย พี อี ครับ ก็พูดผิดพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่า ผมก็จะมาใส่ตรงนี้ มันจะเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ เป็นห่วงคล้ายๆกัน ใช่ครับ พี่ สังเกตไหมครับ เดี๋ยวผมให้กล้องโฟกัส อ่ะ มันจะมีเหมือนเป็นโอลิงครับ ดำๆอยู่ข้างในวง พวกนี้จะช่วยรักษาเส้น พี อี ไม่ให้มันขาดง่าย เพราะว่าจุดที่อยู่รอบนอกมันคือโลหะครับ มันคม มันจะทำให้สายเราขาด ตอนนี้ผมจะมาเปลี่ยนด้านปลายครับ ตรงนี้จุดซ่อมไม่ต้องไปโฟกัสมันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า เวลาซ่อมออกมาแล้วมันจะได้ยังไง สิ่งที่ผมจะต้องเตรียมก็คือ กาว เอ บี เดี๋ยวให้ดู ครับ นี่เป็นกาว เอ บี ครับ นี่เป็นกาวซ่อมลำโพงนะครับ พอดีผมซ่อมลำโพงอยู่แล้ว ผมก็เลยมี ก็ ไปหาตามร้าน ขายวัสดุ ก่อสร้างหรือขายอุปกรณ์ต่างๆ ลองถามดูว่ามัน เขามีกาว เอ บี ขายไหม นะครับ จะเป็นหลอดครับ ไม่ได้เป็นกระปุกเหมือนผมหรอกครับ เขาก็จะมีประมาณหลอดละร้อย ร้อยยี่สิบบาท ประมาณนี้ ก็ใช้ได้ครับ กาว เอ บี กาวแห้งเร็ว แล้วก็ผมก็จะมีเพิ่มเติมก็คือ เชือก เชือกฝ้ายครับ ทำไมผมต้องใช้ เพราะผมจะไว้พันต่อจากเนี้ยครับ เข้ากับ ปลายอุปกรณ์ของเรา <coughs> โชว์ได้ครับ แล้วก็ สำหรับ นี่ครับ ให้ มันโฟกัส อ่า เอาเวอร์เนียมาวัด ว่ามันกี่มิลครับ ครับก็สำหรับเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่หยุดไปนะครับ ก็พูดติดๆขัดหน่อยครับ พอดี มันมืดแล้วครับค่ำแล้วก็ ทำงานมาเหนื่อยครับก็จะมีเพลียๆบ้าง เราอุปกรณ์ให้เห็นนะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองวัดตรงนี้ให้ดู เดี๋ยว จัดท่าให้ดูครับ จัดท่า ผมจะเอาเวอร์เนียวัดอย่างนี้ครับ กล้องโฟกัสไหมอ่าโฟกัสปึ๊บ จะเห็นเส้นผมไหมเดี๋ยว ผมวัดปึ๊บ ผมก็ถอดออกเลย ผมก็มาดู ก็อยู่ประมาณไม่เกิน สองจุดห้า มิล ครับทีนี้เราจะไปสั่งไงมันไม่ถึง สองจุดห้า มิล เราก็ไปดูในอ่า Google ไป search ใน Shopee Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ว่าเขามีขนาดไหน ก็ไปดูก็จะมี สองจุดสอง สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ สองจุดหก ก็ว่ากันไปครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เกิน สองจุดห้า เราก็คิดว่ามันใกล้เคียงคือ สองจุดสี่ สองจุดสี่ มิลครับ นี่นี่คือไกด์ ปลายทิปท็อปที่ผมเปลี่ยนออกมาเดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ผมก็พยายามไปหาให้มันใกล้เคียงที่มันเสื่อมที่มันพังก็คือจุดนี้ครับนี่ ไอ้ลูกยางไอ้ เหมือนพลาสติกนะครับที่มันอยู่ข้างในที่มันไว้ กันการเสียดสี มันเสื่อมหายไป ผมจะให้มันโฟกัส เดี๋ยว ถ่ายคนเดียวครับทำคนเดียว มันแตกหายไปครับ นี่อ่าเห็นแล้ว อ่าเล็บดำไปหน่อยไม่ต้องไปดูครับ พอดีจุดที่มันหายคือจุดที่ เราตีไปอย่างนี้ครับปุ๊บ อ่ะ สายพีมันก็จะวิ่งอยู่ตรงนี้ครับตรงที่มันหายไป พอเราดึงกลับมันก็อยู่ท่าเดิมครับมันก็เลย พอนานๆไปมันเสื่อมพอเราตีแรงๆปุ๊บมันขาดผมก็ไม่ได้เอะใจก็คิดว่าสาย พี อี มันเก่าเพราะผมใช้มาสองปีแล้ว พอลองเปลี่ยนใหม่ปุ๊บ อ่ะมันก็เป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยมาดูโอ้มันแตก ครับ ก็ผมก็เลย อถอดออกมานี่ครับมันสวมอยู่นี่ ให้ดู สวมอยู่ เราก็เอา เวลาถอดเราก็เอาไฟแช็กลนตัวโลหะตรงนี้ครับอย่าไปลนตรง คันเบ็ดเรานะครับลนตรงโลหะ ไม่ต้องลน นานครับไฟแช็กลนเบาๆพอมันแค่อุ่นๆร้อนแล้วก็ดึงออกตรงๆมันก็ออกแล้วครับ อ่ะต่อไปเลย <coughs> ผมก็ไปหาผมก็ไปวัดดู มันได้ผมก็เปิด บางคนอาจจะสั่ง Shopee Lazada หรือว่าสั่งในเน็ตในอะไรก็ได้นะครับ มันตัวละ สามสิบสี่สิบ แต่นี้ผมก็ซื้อ ตามร้านทั่วไปครับ นี่ครับขนาด สองจุดสี่ เดี๋ยวผมตอนนี้ยังไม่ได้แกะเลยครับ อ่าก็ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับเพราะว่า ช่องผมไม่ได้มีผู้ติดตามเยอะก็แต่ว่า วิธีการไปหาซื้อเราจะซื้ออย่างนี้ครับก็จะได้อย่างนี้มา ซื้อมาเจ็ดสิบบาทครับผมซื้อมาเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ เดี๋ยวเรามาลองสวมดูเปล่าๆว่ามันใส่ได้ไหม ก็นี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดคลิปนะครับก็จะต่อไปเลยก็เน้นไปยาวๆครับ แพ็กเกจมาอย่างดีครับ แพ็กเกจก็ หลายตังค์นะนี่ โอเคครับ อ่านี่ ซอง ตอนนี้ก็คือขาดแล้วครับน่าจะไปเปลี่ยนไม่ได้แล้วแหละ อ่าดูว่ามันต่างจากของเดิมไหม นี่ครับ ก็ต่างนะครับแต่ว่าวง วงไม่ต่าง แต่ วัสดุอาจจะต่างกัน อันนี้เป็นคันละ สองสามร้อย บาทปลายคัน ผมพอดีคันเนี้ยผมซื้อมาเก้าร้อย แต่ว่าปลายคันมันหักเพราะมันเกิดอุบัติเหตุนิดนึงผมก็เลยเอา ปลายคันนั้นเก่าอันละ สองสามร้อย มาใส่มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับ มันก็โอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ไอ้สีดำๆเนี่ย มันหักแตกง่ายไปเกินอ่า ผมก็มาลองสวมดูเดี๋ยวสวมสวมให้ดูเลยครับว่ามันจะสวมได้ไหม เปล่าๆเลยนี่ครับ โฟกัสไหมเอาโอเค ใช้ได้ครับถือว่าไม่หลวมมาก มีอ่าเขาเรียกว่าแก็บให้สำหรับเราใส่กาว ผมก็จะผสมกาว เอ บี ใส่ไปในรูนี้ครับ ส่วนตรงที่พันตรงนี้เดี๋ยวผมจะเก็บตามทีหลังครับ เดี๋ยวเราผสมกาวครับผสมกาวให้ดู ผมก็มีถาด นี่ครับ ผสม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอันนี้ก็ ใช้มาเยอะแล้วครับอ่าผสมไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่นิดเดียว อย่างละครึ่งครับ เอ บี ครึ่งหนึ่ง A ครึ่งหนึ่ง B ครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าผมต้องเอาไปใช้กับพวกลำโพงอีกทีหนึ่งอ่านิดเดียวโอ้เกินนั่นเยอะ ไม่เป็นไรยังไงมันก็ต้องประมาณนี้แหละ ก็ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เป็นตัวกาวตัวหนึ่งก็เป็นตัวฮาร์ดตัวเร่ง ครับ ก็ให้ดูยาวๆไปโอเคลงละเท่าเก่ากันกะเอาครับ ปกติเราถ้าซื้อเป็นหลอดมันจะมีที่คนให้เรา ผมก็มี โอเค นี่ครับ มันจะเป็นใสๆเงี้ยของผม ส่วนบางท่านจะซื้อเป็น เอ บี ซีเมนต์เหล็กใช้ได้หมดครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้กับความร้อน พวกนี้จะแข็งก็คืออุณหภูมิห้องขึ้นไปจนถึงเย็น จะแข็งและเหนียว แต่ถ้าเจอความร้อนมันจะอ่อน ครับ ก็เราคงไม่ได้ไป ตีผ่านไฟหรอกเนาะ ครับ เราก็ตีเป็นแดดร้อนมันก็ตีได้ไม่เป็นไรครับพวกนี้ ครับ ปึ๊บ เนี่ย แป๊บเดียวแห้งเชื่อผม อ่ะ ผมก็จะใส่ไป พยายามหยดไป ให้มันเข้าไปในหลอด ให้ไปในรู อาจจะเลอะนิดนึงครับ มันไม่โฟกัส นะครับ ผมก็ห่วงแต่ดูกล้องเนาะ มันเข้าไปละ ก็นี่ครับ ปึ๊บ เข้าไปมันยังไม่แห้งหรอกครับ อ่า เราวางไว้ก่อนก็ได้ ผมก็จะไปทาที่ปลายคัน เพราะว่าเมื่อกี้มันเข้าไม่เยอะ ผมก็จะไปทาที่ปลายคัน ปึ๊บ อ่า เยอะแล้ว ปึ๊บ ใส่ไปเลย ใส่ไปแล้วอย่าลืมเล็งด้วยนะครับว่า ไอ้เพื่อนๆเขาอยู่รูไหน นี่ ไม่ใช่ว่าพอใส่ไปแล้วไม่ตรงกับเพื่อนอีก ถามว่าซ่อมง่าย ซ่อมใหม่ง่ายไหม โอ้ย ไม่ยากหรอกครับ ปึ๊บ มาเล็งเอา มันมีเวลาครับ ไม่เกินห้านาที เดี๋ยวมันก็แข็ง ส่วนไอ้ตัวที่ส่วนเกินแบบเป็นหยิกๆหย่อยๆเนี่ย เอามีดคัตเตอร์ค่อยๆเกลี่ยลูบออก เนี่ย ตอนนี้ก็คือผมจะให้มันแห้งไปก่อนนะครับ จุดนี้ จุดนี้ผมจะให้มันแห้งไปก่อน ผมจะเน้นว่าให้มันตรงกับ อของเพื่อนๆ เนี่ยครับ ไกด์เพื่อนๆเขา ส่วนไอ้ที่มันเลอะเทอะ เราทำความสะอาดทีหลังได้ครับ ไม่เป็นไร เรายังไม่ต้องไปซีเรียส ถ้าพี่ๆท่านไหนใช้กาวตาช้างหรือว่ากาวร้อน มันจะแห้งเร็วถูกไหมครับ พี่จะไม่มีโอกาสมาจัด ระเบียบ นี่ครับ ไม่มีโอกาสมาจัดระเบียบ ผมก็จัดได้ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวดูว่ามันตรงแค่ไหน ตรงไหม อืม ก็ใกล้เคียงนะครับ ถ้าใครมีวิธีให้มันแบบ ตรงใกล้ๆกันกับ จุดนี้ นี่ครับ มองไม่เห็น อ่า นี่ นี่ จุดนี้ เล็งจุดนี้ กับ จุดข้างปลายที่เราใส่กาว เรามีเวลาเล็งครับ มีเวลาเล็ง ปึ๊บมันก็ดัดได้ เดี๋ยวพอมันแห้งปุ๊บ ผมจะ เอาเชือกฝ้ายครับ พันอีกรอบหนึ่ง พันต่อกับเพื่อนๆเขานี่แหละ ที่ผมพันไว้ มันเป็นคันที่ผมซ่อม ก็ถ้าถามว่าซื้อใหม่ก็ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่สี่ห้าร้อยคันนี้ แต่ว่ามัน ก็ อย่างว่าแหละครับ ถ้าเราซ่อมได้ก็ลองซ่อมไปดูครับ สมัยแต่ก่อนปู่ย่าตายายเขายังตกไม้ไผ่ได้เลย อันนี้แค่ชำรุดนิดหน่อย ครับ ขอแค่แบบ เอาง่ายๆครับ สาย พี อี สายหน้าเราไม่ขาด สายช็อคลีดไม่ขาดก็ตกปลาได้ อันนี้ก็คือดีว่าผมตกปลาช่อนได้ตัวหนึ่งแล้วกำลังตามอีกตัว พอดีมันขาดก่อน เดี๋ยวให้ดูต่อไปยาวๆครับ คลิปนี้น่าจะยี่สิบนาที เดี๋ยวพอมันแห้งปุ๊บผมก็จะเอาเชือกฝ้ายครับ ผสมกับกาว เอ บี เหมือนเดิมครับ กาวชุดเดิม ผสมแล้วผมก็จะพันขึ้นมา แต่เราก็พยายามจะไม่ให้มันเกะกะกับ ชุดรูของมัน อ่า ตอนนี้ก็คือใส่ได้ครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวเราพันกัน ถามว่าผมพันเพื่ออะไร เพื่อ <coughs> เพิ่มความแข็งแรงนิดนึง แต่ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยแล้ว มันไม่ไปไหนหรอกครับ เพราะว่า สายเรามันไม่ได้มาดึงจุดปลาย จุดปลายเราคือเอาไว้ส่ง ไว้พยุงอะครับ ยังไงมันก็ไม่หาย เพราะว่าเราสวมมันลงมาได้ลึก ที่จริงถ้าผมปอกลงตรงนี้ลงมาอีก มันก็จะมาได้ลึกจนสุดเลยครับ แต่นี้ก็ประมาณสักเซนครึ่งละที่ผมสวมมา ก็ถือว่าเยอะ ครับ นี่ก็อีกประมาณสักนาทีหนึ่ง สองนาทีก็แห้งแล้วครับ เดี๋ยวผม ให้ดูไปจนถึงมันแห้งเลยดีกว่าเนาะ แห้งปุ๊บ เดี๋ยวผมจะผสมกาว อีพ็อกซี่ นี่คันตรงนี้ที่มันเถอะเถอะทะทะตรงนี้ก็เอามีดคัตเตอร์ค่อยๆเล็มออกได้ครับ แทะออกได้ มันอยู่ที่มือเราครับ อยู่ที่ตัวเราใช้ครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสมาก ขอแค่มันไม่หักแล้วก็ทำไม่ให้สายเราขาด หักแล้วสายเราไม่ขาดมันก็ได้ปลานะครับ เราก็กลับมาซ่อมใหม่ได้ครับ เพราะว่าทั่วไปเขาก็มีอุปกรณ์ซ่อมให้เรา จำหน่ายให้เรา ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะตรงดีแค่ไหนนะครับ ก็พยายามให้มันตรงสุดแล้วเนี่ย ลอง เทียบเทียบ ปึ๊บ อาจจะ คาดเคลื่อนประมาณไม่เกินมิลหนึ่งถือว่ารับได้ครับ ขอแค่มันส่งสายเราไปได้ คือมันอยู่ในตรงนี้เราจะหมุนไปทางไหนมันก็ส่งสายเราได้ครับ ไม่ขาด เพราะว่ามันมีอุปกรณ์ safety ของเขา นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยครับ ผสมกาวอีพ็อกซี่ ก็คือคนกาวอีพ็อกซี่ใหม่แล้วก็ พันตั้งแต่ตรงนี้ครับขึ้นมาให้มันบางๆ มาถึงตรงนี้ เพื่อ พอกาวอีพ็อกซี่มันเป็นเนื้อ เดียวกันกับ เชือกฝ้ายเรา มันก็จะยึดเหนี่ยวกันอยู่ได้ ทำไมถึงยึดเหนี่ยว เพราะผมลองมาแล้วครับ ชุดนี้ ไม่มีปัญหาเลยครับ เนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับ ผมวัดให้ดูตรงนี้ ปึ๊บ โฟกัสไหม นี่ครับ ก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ สองมิลนิดๆ ใช่ไหม สามมิลนิดๆครับ ประมาณสามมิล ตรงเนี้ย ตรงจุดปลายละ พอปลายคันมันก็สองเมตร สองมิลสี่ สองจุดสี่มิล <coughs> เพราะวันนี้เป็นคันเจ็ดฟุต ครับ หก หกฟุต หกจุดห้าฟุต เป็นท่อนเดียวครับ ค่อนข้างที่จะหา ผม ก็เสียดายเงินเนาะ ก็ตั้งเจ็ดแปดร้อยเนาะ ก็ซ่อมเต็มที่แล้วครับ ซ่อมสองสามทีก็ไม่เป็นไรครับ <coughs> ถือว่ามาพูดคุยเล่าให้ฟังว่ามันใช้ได้ครับ วิธีซ่อมแบบนี้ ไปดูใน YouTube เขาก็มีวิธีเปลี่ยนกระลนไฟถอดปุ๊บ อ่า แล้วก็ไปหามาเปลี่ยน เขาไม่ได้บอกนะครับว่า คุณจะต้องเอาเวอร์เนียร์ เอาอะไรไปวัด แล้วก็ไปซื้อร้านยังไงที่ร้านมีขนาดไหนขาย ต้องไปบอกร้านยังไง ก็ไปบอกร้านบอกว่าเนี่ยครับ ปลายไกด์เหยื่อปลอมอ่า เขาก็ต้องดูตรงภาษาไทยนี่แหละครับ หรือบางคนบอก ทิปท็อปนะทิปท็อปไกด์เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมครับทิปท็อปไกด์ เขาก็ถามว่าเอา ขนาดเท่าไหร่คันมีตัวอย่างไหมก็เราก็วัดไปเนาะวัดปลายคันไปไม่ได้วัดตัวทิปท็อปนะครับ วัดปลายคันไปว่า กี่มิลที่ผมวัดให้ดูแล้วก็สองมิล สองจุดสอง สองจุดสี่ ไอ้สองจุดน่ะเราไม่ทราบหรอกแต่เราเดาเอา เดาด้วย sense ที่ว่า ถ้า สองจุดห้า มันก็สองครึ่งหนึ่งก่อนจะถึงสามก็ครึ่งหนึ่ง พอมันใกล้ครึ่งก็คือ สองจุดสี่ ก็เดาเราเดาไปสองขนาด สองจุดสอง กับ สองจุดสี่ ถ้า สองจุดหก มันก็จะหลวมไปถามว่าหลวมไปใส่ได้ไหมใส่ได้แล้วก็เพิ่ม เพิ่มวัสดุเพื่อให้มันยัดเข้าได้แบบแน่นๆแต่ที่จริงใส่กาวแล้วพอ เป็นไซส์นี้มันก็แน่นครับเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ละ กาวหมาดๆละ ทีนี้ผมจะ <coughs> มันมีเส้นที่ผมเอาออกไว้ แล้วมันเกะกะ ผมจะเอาคัตเตอร์ ตัดมันออก แล้วผมก็จะผสมกาวชุดใหม่เพื่อที่จะพันมันขึ้นไป มันจะได้แห้งพร้อมๆกัน เราจะรู้ได้ไงว่ากาวเก่ามันเริ่มแห้ง มันแค่หมาดครับ เพราะผม มันเป็นกาวซ่อมลำโพงผมเนี่ยอันชุดเก่ามันเหนียวแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วครับทิ้งไป นิดหน่อย ผมก็ผสมเหมือนเดิม <coughs> เอ้ยก่อนผสม ผมต้องตัดตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวกาวมันแห้ง มีดคัตเตอร์โฆษณาไม่เข้าก็ไม่มีด้ามครับมาตัดออก คมๆหน่อย ตรงไหนเป็นส่วนเกินแล้วก็ ลูบๆออกที่จริง <coughs> พอเราใส่กาวหรืออะไรไปแห้งแล้วเสร็จแล้ว มันไม่กลมหรือว่าไม่สวยเราก็กระดาษทรายละเอียดหรือว่า หยาบนิดหน่อยลูบๆลูบๆเสร็จปุ๊บเราก็ดูว่ามันแข็งแรงหรือว่ามันสวยไหมถ้าไม่สวยเราก็ผสมกาวอีพ็อกซี่แล้วก็ลูบๆเพื่อให้มันเงา ข้อดีของอีพ็อกซี่ที่ผมใช้มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะเลือกมันจะเงาเงาหน่อยๆใสๆ <coughs> เยอะหน่อย ไม่เป็นไรครับ นี่ผมก็ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า คนให้เข้ากัน ครับเหมือนเดิมครับก็คน ก็ให้เห็นเป็นเรียลไทม์ไปครับที่ผมนำ ก็คลิปนี้ก็คือ เอาง่ายๆถ้าทำสำเร็จผมก็ลงครับถ้าทำไม่สำเร็จก็ไม่ได้ลงแต่ตอนนี้ มันก็เกินครึ่งแล้วครับก็รอกาวแห้งอย่างเดียว ผมก็จะผสมกับเชือกฝ้าย ผมก็จะพัน มันจะเลอะมือหน่อยนะครับ <coughs> เชือกฝ้ายเราก็ไม่ได้ยาวมากแต่เราก็กะเอา ถ้ามันเหลือเราก็ปล่อยไว้ก่อน แล้วเราค่อยเก็บมันทีหลัง เก็บก็ที่ผมบอกเลยครับเอากระดาษทรายถูๆมันก็ ดูดีแล้วครับ เราใช้เองเนาะไม่ได้ทำไปขายเนาะของทำไปขายก็ทำดีร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละครับ นี้เราก็ทำ ใช้เอง จะได้ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองในการซื้อ นี่ครับ ผมผสมกาวแล้ว ผมก็จะพัน ผมก็จะพันขึ้นไปครับ มือผมก็จะเลอะ มือท่านก็จะเลอะถ้าทำตามผม อย่าทำดีกว่า นี่ครับเลอะ ละ ถามว่ามันจะไปสะดุด สายเราไหมเวลาเราใช้งาน โอ้ยากครับไม่สะดุดหรอก แค่สายเราไม่ขาดมันก็โอเคแล้ว ผมก็จะพันอย่างนี้พันไปแล้วก็พันกลับ นี่ครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ นะ ผมพันมาแล้ว ถามว่าอู้เป็นก้อนใหญ่จัง สายไม่โดนหรอครับ ผมก็จะตัดออกเลยครับเพื่อที่จะ อ่ะ นี่ พอผมตัดออกปุ๊บผมก็จะลูบเก็บ เก็บส่วนพวกนี้ เก็บส่วนพวกนี้ครับ พอเก็บส่วนพวกนี้ปุ๊บผมแนะนำนะครับ เอาที่เหลือเนี่ยครับลูบๆอ่า ลูบๆให้มันหนาๆครับหนาๆไว้ยิ่งดี หนาๆให้มันแน่นหนาแน่นๆเดี๋ยวเราเอากระดาษทรายมาถูกัน ใช่ครับ พอมันหนาๆแน่นๆเอาง่ายๆครับ เชือกฝ้ายมันเป็นชิ้นเดียวกับกาว ถึงมันจะใหญ่ แต่เราเอากระดาษทรายมาลูบๆมันสามารถทำให้เล็กได้เพราะว่ากาวมัน ซึมเข้าไปตามเชือกหมดแล้วครับ มันจะไม่มีผลอะไรเลยครับ นี่อยู่ดี โอเคครับ แล้วเราก็รอแห้ง ทีนี้ก็ใช้ได้ ถ้าคิดว่ามันยังไม่อยู่เรา ถ้าคิดว่ามันไม่สวยเราก็เอากระดาษทรายครับถูๆแบบถูให้มัน เล็กๆลงเรียวๆลงครับแต่ของผมผมจะเน้นอย่างนี้ครับ เพราะผมเน้นไป ไปเอาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ผลิตผลเขาเรียกว่าผลงาน ไม่ได้เอาความสวยมาโชว์ครับ ก็ทำให้เห็นอย่างนี้ ทุกท่านสามารถทำตามได้ โดยที่มัน ใช้ได้อะครับเอาเอาง่ายๆ ไม่จะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเบ็ด แพงหรือว่าเป็นเบ็ดถูกใช้ได้อย่างนี้ คันปลายหัก หาปลายเก่ามาเสียบยังได้เลยครับ โอเคครับก็ สำหรับจิปาถะ CHANNEL ก็ ขอจบ การ ต่อ ปลายทิปท็อปนะครับการเลือกซื้อเลือกหา เผื่อมันจะเป็นแนวทางที่ดีกับเพื่อนๆนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์มาได้ครับเม้นต์มาได้แล้วแต่ว่าจะเม้นต์ว่าอะไร ขอแต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับใครครับ โอเคครับสวัสดีครับผม